อบรถเก๋ง BMW ขับโฉบฉิวและหนูชอบชอบป๋าขาอยากได้คอนโดอยู่แบบไฮโซและหนูชอบชอบป๋าป๋าขาหนูมีกี่ป้าหนูกี่คนป๋าป๋าขา
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Focus จะมารีวิวแนะนำพรมปูพื้นรถยนต์ที่ดีที่สุดในเอเชียเลยก็ว่าได้นะคะ นั่นก็คือพรมปูพื้นรถยนต์ QJ ของเราค่ะ นี่ค่ะพรมปูพื้นรถยนต์แบรนด์ QJ ของเรา ถ้าถามว่าทำไมทุกคนต้องเลือกใช้พรมปูพื้นรถยนต์แบรนด์ QJ ของเรานะคะ อยากจะบอกว่าวัสดุของเราทันสมัย เรียบหรูไฮโซดูโก้นะคะ ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเลือกใช้แบรนด์พรมปูพื้นรถยนต์ QJ ของเรานะคะ จะบอกว่าวัสดุและคุณสมบัติของพรมปูพื้นรถยนต์ QJ ของเราดีมากๆเลยนะคะ ตามดังนี้เลยค่ะ เห็นหรือยังคะ ใช่ไหมล่ะคะ บอกแล้วว่ามันดีมากๆ อยากจะบอกว่าพรมปูพื้นรถยนต์ QJ ของเรามันดีจริง ๆนะคะ อยากให้ทุกคนมาเลือกใช้เลือกจับเลือกจองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง BMW ขับโฉบฉิวๆหนูชอบชอบนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ มาเลือกมาจับมาจองกันนะคะพรมปูพื้นรถยนต์ QJ ของเราว่าดีขนาดไหนนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ สามารถทักบ้านเขียวและบ้านฟ้าได้เลยนะคะ หรือถ้าใครสนใจนะคะ คอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บาย
ป๋าขาหนูมีกี่ป้าหนูกี่